สวัสดีครับอยู่ผม Dream ดึ๋ยนะครับผมสวัสดีชาวไมค์ใช่ไหมสวัสดีชาวไมค์ทุกคนนะครับผมซึ่งวันนี้ทุกคนรู้กันดีว่าวันนี้อาณาจักรควางยาเราจะเปิดกันอีกแล้วนะครับผมเพราะวันนี้คือวัน comeback เพลงใหม่ของ aespa ควางยาเราได้เข้าสู่โลกควางยากันแล้วผมกับเพลงอะไรนะ Savage ผมรอเลยผมตอนนี้ 3:59 แล้วฮะอีกนาทีเดียว comeback ตอน 4 โมงเย็นเรามารอดูพร้อมกันตอนนี้เรากำลังรอเข้าดาวกันอยู่ครับเรามาเปิดกันก่อนนะครับผมเรารีบเรารนเราโรคครับผมเราอยากจะเข้าสู่โลกควางยากันแย่แล้วครับผมมาแล้ว4 โมงนี่มายังทุกคนครับ4 โมงแล้ว4 โมงแล้ว4 โมงแล้วทุกคน วู้ฮู้4 โมงทุกคนมายังเรียงตอนนี้ผมอยู่หอนะผมข้างหลังผมอาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะมาแล้วทุกคนมาแล้ว เข้าได้ปะเข้าได้ปะเข้าได้ปะ
ไม่ได้เขาแป๊บนึง เดี๋ยวให้
โอเคทุกคนมาพร้อมกันนับ3 2 1 let's go ไม่มีเขาดาวด้วยลุย มา โอ้ใครนะ อ้าว
Oh my gosh.
โอ้ย
You know I'm a
โอ้ยมีเธอ
killer.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
아직도 가리고 방가득 펼친 no fella.
บีดดูฟังบีดดิ โอ้โห บีดโคตรสติกเกอร์อะ
날 믿어 너리
โอ้
준비가 안
โอ้
뭐라나 say.
เย้ เย้ อุ้ยอะไรอะ
느끼게 멘탈을 흔들어 놔.
โอ้โอ้
무너져 I
ตึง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  มาแล้วมาแล้วจ้า โอ้โห เอา วินด้าวินด้าวินด้า โอ้ โอ้นิ่งนิ่ง โอ้ โอ้นิ่งนิ่ง โอ้ยข้างหน้า นะกิมมิกิมโอ้ดูท่าเออ มิกิมินนะกิมมิกิมินนะ โอ้โห โอ้คุณพระเจ้า กิมมิกิมินนะ จ้า โอ้โห ใครหน้าเนี่ยอุ้ย
Everybody look at me.
ไอจีเซล
양보해 참아야만 돼 어른스럽게.
เย้ โอ้ยเถอะ
싶은데
น้องมารุโกะพูด
โอ้ เอ้ยส่งผมมาเลยโกะได้ฮะ โอ้ยในความงะ เจ๊ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเล็บลายเล็บลาย โอ้สุดจัดสุดจัด
난 좀 savage 너의 재생력을 막아 흐트려
โอ้ยเนอะ อุ้ย อุ้ยคาริน่าคาริน่าโอ้ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยยิงให้พอต่อยดิโอ้ย AI เต้น6คนเอ้ยเต้น8ใช่ไหม โอ้8คน8คน8คน โอ้เต้นพร้อม AI
เรา
โอ้ย
นาน
โอ้ โอ้ยวง8คนทุกคน เฮ้ยเจอใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาวิทเหรอนาวิทนาวิทเจอนาวิท ยิ้ม โอ้ย
ตายตายตาย
ตาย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 
ตายแต่มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเจอนาวิทอุ้ยโอ้ย เฮ้ยมาอะไรอนิเมะเฮ้ยเหมือนอนิเมะโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเข้าโลกความยาวเหรอ เฮ้ย อะไรอะไรอะ
ความยาว
เข้าโลกความยาวอะ เฮ้ย
เหมือนโรไวรัส
เฮ้ยเฮ้ยดวงตาเปิด
เหมือนโรไวรัสอะ
เออเออเออ
โอ้
โอ้ยนิ่งๆกินมินนะ อ่ะ นะกิมมี่กิมมี่โอ้ยถือปืนด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตายครับนี่น้อง โอ้ยสุดจริงโอ้ยสุดจริงโอ้ไฮโน้ตกันแบบสุดๆโคตรสุดเอิร์ธ เฮ้ย อุ้ยอะไรอะเหมือนโดนกลืนเข้าไป อะไรอะอ้าว aespa หุย โอ้ SM จบแล้วโอ้ มาดึง มันสุดมันแบบ
สุดจังวะ
โอ้โห
สุดจังวะ มาทุกอย่าง
มาทุกอย่างมาทุก
AI Animation
AI Animation ทั้งนาวิทที่ เหมือนจะเข้าไป โลกความยาทั้งโอ้โห
MV มี story
MV มี story ใช่ MV มี story
ถึงเราแกะไม่ได้แน่นอน
ใช่คือเราต้องรอคน ประมวลผลให้เราอะแกะให้เราซึ่งเราไม่ไหวจริงๆซึ่งเราแกะไม่ได้แน่ๆแล้วหูฉากอลังการแบบอะไรนะที่คาริไอ้วินเทอร์ยิงว่ะแล้วคาริน่าต่อยไปพีทีนึงปุ้ง
เฮ้
โอ้โห
มันเบียวจังวะ มันเบียวจังวะ
โคตรสุดทุกคน ไอ้ตอนแรกผมคิดว่ายิงมาปุ้งแล้วหน้าจอแตกแบบไม่คิดว่าคาริน่าจะแบบเหมือนเอามือ ยิงลูกกระสุนอีกทีนึงโอ้คุณพระแค่นั้นก็แบบ
เบียวจัง
โคตรสุดลิขิตเลยเยอะ
กูว่าไม่เอากูมาไม่ถูก
โหดโหดโหดมากมากโอ้โหแบบ MV นี้คือดี แบบ สุดๆอ่ะนี่อันนี้ผมไม่ได้ cut คลิปเลยนะคือแบบความรู้สึกยาวๆเลยนะแบบรัวๆแบบจบพูดตอบไม่ cut คลิปแล้วไม่ไหวจริงๆคือแบบ โคตรดีอ่ะ ความรู้สึกแบบ โอ้โหเหมือนรอเฝ้ารอมานานอะโลกความยาคือแบบอ๋อ aespa comeback นี้ ติดหูอีกแล้ว Gimme Gimme นะ Gimme Gimme นะ
แล้วติดด้วย
โอ้โหทุกคนว่าไงบ้างทุกคน คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เดี๋ยวผมต้องกลับไปตำ อีกหลายๆรอบแน่นอน คือแบบต้องแกะต้องค่อยๆแกะฮะต้องค่อยๆแกะทีละช็อตทีละฉากซึ่งตอนนี้มีทั้งแอนิเมชันอ่ะซึ่งแบบเอ้ยกำลังจะไปโลกไหนเนี่ยเรายังไม่รู้เนาะว่าจะไปไหนกันต่อแล้วแบบโอ้มันหลายแง่หลายมุมมากจริงๆแบบ คือ <laughs> มีความเห็นไงไหมตากล้อง
สุด
สุดนะ
SM เขามาสุดทาง
ครับผม
ตอนนี้เขาหลุดไปแล้วตอนนี้
ตอนนี้เขากำลังมาเขาเรียกว่าสู่ยุคแบบโอ้โหแฟนตาซีที่แบบมันเหมือนจะหลุดโลกไปแล้วใช่ไหม
อืม
โอเคครับผมก็ จบกันไปกับ comeback ใหม่ของ aespa นะผมกับมา Savage นะผม เป็นอะไรที่ สุดสุดในสุดของแท้ๆคือแบบโอ้ดู react ผมก็น่าจะรู้นะว่าไปขนาดไหนนะผมทุกๆคนคือแบบอ้ายหนิงหนิงคาริน่าวินเทอร์จีเซล โอ้สุดยอดจริงๆ โอเคผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมก็ถ้าความคิดเห็นไงแล้วก็หรือว่า แหละ <laughs> พูดถูกแล้ว ก็คิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับผมเจอกันใหม่ใน reaction หน้าจะเป็นวงไหนจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหรือ boy group ก็ฝากติดตามนะผมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปแล้วผม ชาวไม้ทั้งหลายแล้วก็ชาวควางหญ้าทั้งหลายผมไปแล้วครับบ๊ายบายเจอผมคิมมี่กิมมี่นะคิมมี่กิมมี่นะเอ๊ะ บ๊ายบายเจอกัน